ขึ้นมาเจ้า
พิมพ์นั่ง นั่งเออ นั่งลง
โอ้นางเก็บจะสักข้างไอ้โอ้พี่ทั้งพี่ทั้งหน้าพี่ โอ้ตาเบิ้งกล้องคุณ
อ่ะสวัสดีก่อนนะ
ไปไว้
ไปไว้
เห็นไหม
เออไปไว้
บ่ได้กินได้
เออ
ไปเลือกเอาเลยร้อยที่เอาอีหยังใช่ไหม
แล้วก็บ่ให้ Happy birthday เด้อ
คืนบ่
มานี่
ไปเลือกเอา
เค้กก้อน
นาง
เด้อ
ใหญ่นี่เด้อ
ลงนี่ นางลงนี่เจ้าเออ
เออ
นั่งสมอบลูกนั่งสมอบ
สวัสดีป่าลุงก่อนงามๆใช่ไหม
สบายดีป้าลุงงาม
อืม สวัสดีเด้อพี่น้อง มาแกะกล่องพี่สวีวัน
บายดีไปลูก
หอดแต่มือว่านนี่พี่น้อง
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตัวดีเด้อ
แต่บ่ได้แกะ รอจีน่าลงมา
อันนี้คือ กล้องพี่น้องมันสั่นเพราะว่า
ตรงไหน มันเกิดอะไรเมื่อ
กล้องหยัง
โอ้
กี้
มันเกอร์เจ้าบ่
ๆอืม
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าว่ามีหยังเจ้าว่า
สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ยอื้อแหกพี่หูพี่ตาวันนี้สิมาเฮ็ด
มา จะลงไว้
อันแนวใส่
วันนี้ห่อข้าวพี่น้อง
ของไอ้ห่อข้าว
วันนี้ห่อข้าวแต่บ้านบ้านเกดเจี๊ยบวันนี้ ใส่บาตรแม่นบ่ มาลุ้นกันมาลุ้นกันมันจะมีอะไร
หัวเขาสลาก
มีอะไร
จีน่า ยาว คือมาขาย
ค่ะ
ขนมอุ้ยแถมเลยด้วยอ่ะ
อืม
ก็อยากบีบในสายตาเลยนะ
บอกภาษาไทยอีก ทำไมต้องพูดไทยโอ้ยจะกิน
อืม
อย่าพาว
ขอบขอบคุณป้าขอบคุณคุณแม่
อย่าพาลูก ขอบคุณก่อนให้ได้ไหน
คุณป้า
เฮ้ย
ขอบคุณป้าเด้อ
ตะวัน
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สวีวัน
ขอบคุณป้าเร็ว
ขอบคุณกระตากระเบื้องในกล้องนั่น
นั่งลงก่อนน่ะน่ะ
เฮ้ยเจ้าอันนี้จะกินเป็นหมอ
มันเป็นเป็นเป็นตัวแต่งอ่ะ
ฮะ อันนี้เม็ดทานตะวัน
อย่าปากอย่าว่าอมอย่าว่าอม
อันนี้ขาไก่สองกล่อง อีจีน่า จะใส่ไอ้นู่นอันใดจะใส่นู่นนี่อันใด
ตัวเนี่ย
ฮะ หลอกนี่
เอามา
เยอะแยะบอก
บ่อันนี้อันนี้เจ้า
ให้เยอะกว่าเก่า
อันนี้เจ้ากินบ่เป็นอันนี้
โลกกับซ้ำเก่า อันนั้นครีมบู
อันนี้ครีม
๊ รอบนี้ให้ได้ลายกล่องโปเกิล
อันนี้ครีมรอนี่หลายกล่อง
พี่ป้าพี่ป้า
ขอบคุณพี่สวีวันด้วยจ้าพี่น้องเพราะว่า
อันนี้เปอร์
อันกล้องอันก้อนน่ะมันคืออันแรกที่แบบว่าคนส่งมาแล้วว่ามันบ่เห็นเนาะเพราะว่ามันจนเป็นอาทิตย์แล้วก็บ่เห็น
นั่งลงนั่งลง
อย่าหยาดคองลูกอย่าหยาดคอง
อันนี้พัน
แล้วว่าพอกล้องบ่เห็นแล้วพี่เพิ่นว่าส่งมาให้ใหม่ พอพี่เพิ่นส่งมาใหม่
สบู่ อ่ะ
กล้องตัวนั้นเพิ่นว่าฮอด
นั่งเรียง
เพิ่นว่าจักมาแต่ไส
มันเจ็บเอง
อู้ยขนมเยอะแยะเลย
เบ่งเบ่ง
ยาอีก
ฟังฟังเบ่งเบ่ง
อันนี้ยา
<laughs> นี่ยาอีกเลย
ยาอีกแล้วขอบคุณที่ให้ยามา
อันนี้ลดสิวลด
สบู่เหรอ
ขนม ขนมทั้งกล่องเลย
เออ
สบู่
นะ
ลดสิว
ลดสิว รวย
อร่อยอุ้ยอันนั้นอร่อย
รสสีหน้า
โรชีส
อันนี้ปีโป้
จิ้ม
อันนี้คร
บอกมันมีสีองอัน
มแล้วแบ่งแล้วก็แบ่ง
พี่บอกมันมีสองอัน
อันนี้อร่อย
ครีมกันแด
บ้าเอาอันเดียวโอ้ย
ด
เยี่ยมไว้ไอ้นนท์
นั่นนั่นนั่นมีบุญแล้วบ้านเฮามีบุญ
โอ
โอ้
แล้ว
้
ยดีเย็บเอง
ทั้งบุญทั้งคนตาย
คอยไก่หยองไก่หยอง
หมด
เอาไปกล่องอ่ะป๊าดเดี๋ยวลายนี้
ได้เยอะมาก
เอาแบ่งแบ่งมาให้จีน่าแบ่ง
ได้เยอะมาก อากิน่าแบ่งให้นุ่นนี่อันใดกิน่าใส่นุ่นนี่อันใด
ให้จีน่าแบ่ง
นี่
ใส่ไอ้ก้าวอันใด
นี่ เขาก็เอา
เอาครีมให้ยายนีก่อน
แต่นี่กล่อง
ขอบคุณด้วยจ้าได้ใส่นะ
เขาก็เอาไว้ใส่บาตรน้ำ
กันแดดได้เนอกตัวนี้นะ
นะขนมนี่นะ
เออไว้ใส่บาทน้ำที่เจ้าได้แบงไว้บ่หลอกก่อน
ยัง
นี่อยู่นะอันนี้
พ่ออยากแก้แล้ว
อันนี้ก็ให้จีน่า
เฮ็ดอะไรอ่ะคุณจ้าก่อนเด้อขอบคุณ
อันนี้
อันนี้ไว้ให้
ป้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
โอ้
ให้นนนี่อันนึงนี่ตัว เนี่ยอันนี้ให้นนนี่
ไม่อยากกินแล้ว อยากกิน
จะอยากแล้ว
อยากอยากแล้ว
ขาไก่บ่หายหายใจนี่
แก้เนี่ย
อืม
อืม
เอา
จะอยากแล้ว
แอน
แกบอ
เอา
ใช้เอาไว้
แก
เอารถกิน
หันนะ
มันมีอะไรอะเขา
อ่ะอันนั้นนี่ให้มันกินแบ่งกับ
เอามาเม็ดทานตะวันนะเฮ้ย
รับใหม่
น้ำ
เอาเม็ดทานตะวันมาดู
อันนี้ จีน่า
อันนี้ไม่ให้นะ อันนี้ให้ใส่บาตรด้วย
เอาไปเลย
เออครับ
จะได้ให้ลูกค้ากินเด้
เอาอันนี้ใส่
อืม
เอ
ลูกค้าอยาก
บาตร
า
เอาไปแก้กินรถ
เอา หน่อ
กินกิน
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาเบงเบง
อันนี้เอาไว้กิน
เบงเบงมา
นี่มาจากขนม
ยาย
กอง
ใส่บาตร
ให้ยายนี่เอาไว้
อืม
อ่ะคอยคนคอว่าหันนะ
อร่อย
ตายหัวน่ะ
นี่ถ้าพวกเจ็บหัวลูกหลานก็จะมานำแนว
คุณหลายๆเด้อพี่จ๋า
ยาแก้ปวดบอกมาไว้เนี่ย
ขอบคุณหลายๆนะพี่เชวีวันขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
สบายดี
ให้ยาแก้
ขอให้ร่ำให้
สุขภาพแข็งแรง
ปวด
รวยถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่เด้อ
เด้อพี่น้อง
หลายรอบแล้ว
รอบนี้ได้หลายกว่ารอบที่แล้ว
ใจดีจังเลยป้าใจดีจังเลยดอกจีน่าขอบคุณป้าหรือยังมีแต่กินคุณ
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณป้าก็เร็ว
ขอบคุณป้าวันหรือยัง
ขอบคุณครับ
โอ้
เด้อ
ย
ขอบคุณป้าวันมากมาก
ขอให้ป้าเฮงๆเด้ อ
อร่อยจังเลยบอกเบิ้ง
คนได้ป้าวันสิถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืมอร่อย
เออให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อเนาะ วันวันที่สิบหกมันจะมาถึง
อันนี้คันกินได้ไหม
อืมแต่ไม่ไปไหนลูก
เอาไว้
เอาขนมมาเคลือบช็อกโกแลตนะ เด้งเด้งปังปังคนกิน
อืม ใช่หล่น ไปกินใส่ดักดัก
เติมเบอร์ตลอดก่อนจะไปลงใส่บาตรกันนะ
อืม
เป็นหวัดเดี๋ยวนี้ละไอ้หวาน
นี่ขนมปัง ปังเปี๊ยะ
มันเป็นใส่หมูยอง
อืม
ขนม
รสเค้ก
งานบุญทั้งคนตาย
รสเค้กมา
เอาเบิ่งเลย
มือเข้าลงปลามือ
อืม
เข้ามาหอดเลยพวก
มาหอดเลยติ๊กเป็นหนังสือ ป่าพญารัตกับมดเขาเมาเขา
สิบสองกล่อง
อืม อืมมันหมดแน่
เอามาทางการเลย
เขาคือกาวเขาบาน
ธรรมดาเขาก็อยากผ้าเขากับพังมันก็กับที่ล่างแต่ว่า บ่นั่นบ่
เออเขาก็
ได้ได้มันได้อามาอะไรเด้
ลูกหลานเด้อน้องเขามีเงินเขาก็อยากเอามา
นี่เลยน้องเขามีเงินอยู่กูคนแต่เงินมันเองนะก็มี เงินก็ล้นนะ
เนี่ยทำเป็นแบบนี้เอาเนาะ
จุ่มละจุ่มลานเขาเนี่ยยงนะเล่าว่าเนี่ยใดก็เสียมาน่ะเด้
อืม
จุ่มลานนะเขาเสียมาจุ่มระบาวมีเงินก็เสียมา
หืม ไปอยู่ที่สีปากเลย ไปอยู่ที่สีปากเลย
อืมแบบ
เขียวยังบ่ได้
อัน
ว่า
แผง
นี้ใส่ดี
ไปทำงานกรุงเทพพี่น้องเอ้ยหมู่
อยากขี่อีก
รุ่นเจซีนี่แหละ ทำงานกรุงเทพนะสิขึ้นรถนะมื้อนี้วันที่เจ็ดแม่นบ่
เออวันที่แปดบ่สิมา
เออว่าสิมานะวันที่เจ็ดที่แปดนี่แล้วบอกลูกบอกหลานให้หาแนวอยู่แนวกินไว้จะอยาก แต่บ่ทันได้มาซ้ำเพราะว่านอน
นอนแล้วก็ไปเลย
ไหลไปเลยนะ
ตาก็บ่ได้รับหัวหักอยู่ผู้เดียวเด้นอนอยู่
อืม
ตายตายตาบ่ได้รับ
หักเจ้านายเขาเจ้าก็หักที่สอบหมดค่าเสียค่าอิหยังก็
อืม อืม
สงสัยเราเป็นโรคประจำตัวแล้วล่ะ
อยู่มันก็สิเก่งอีหยังก็นอนนั่นนี่ละคนรับนอนหลายตายคนอื่นมา
อืม
คิดเบิ่งแต่เฮาเขาผีอ่ำเนี่ยนะมันก็บ่ได้ต่างกันเนาะมันเก่งนี่บ่เนาะ มื่นตายอย่างเงี้ยก็บ่ได้
คันว่าทางการแพทย์เขาสิว่าอย่างเงี้ยก็
ใจไว้พักผ่อน นอนแบบนอนสนิท
ลูกหลานก็พี่น้องก็ช็อกและมันกระทันหันเด้
ทันที
แต่ครับ
แหม่แซ่บเนี่ย
แซ่บบ่
โหบักหลาย
โอ
แต่กิ้นเบิร์ดบอกผู้เดียว
ย ป้าผิดเรียกเชียวไปโรงเรียนบ่ตอนนั้นน่ะ
ฮะ
บ่แบ่งให้นนนี่เนี่ยบ่
อืม
จะต้องแบ่งไหนนี่บ่ กินนะ
ไปเอาน้ำนะแม่ <laughs> เอ้ยไปเอาน้ำมาให้แน่
ไป เพราะมันก็สิถาม
คือไหวได้ไหมกินน้ำแหน่
เล่นให้
พี่ของเจ้าอยู่พี่โลด
นอนนี่อันนี้ห้องอันนอนนี่ไปแบ่งก็เลยไม่
พี่พี่
เจ้าบางแม็กไม่ได้กินดอก
ได้ยินบ่พี่หน้า
บอกมา
ได้ยินบ่สิถามนะ
ยาเขาสิบ่พอเขาดอกของเจ้ากับพี่น้อง
เปล่าแม็กยาเขาบูรุษดอกไม่กิน
เนี่ยพอได้งานเลยทีนี้สมัย
ดีเฮ็ดเนาะ
งามแล้วมันหนักน้อยนะ
อืม
บ่น้อย
บ่ได้เสมอของเพิ่นน่ะจักอีหยัง
มันโจด ยา มันบ่ทัน
ใหญ่แบบ
หายใจตู้นเลย
เราแหงกันใหญ่ๆเด้อของไปนะ
โอ้โห
เรามาใหญ่ๆ นี่นี่ของข่อยนะบางอย่าง
โอ้ย
ก็ใส่ได้หลายเนาะ
แต่ใส่หนัง
เพิ่นน่ะแหงก็ไปทางไฟแหงอ่อนติ
อืม
รอไปซ้อมหอดเข่าในไว้
มือดำ
ไปเบิ่งรู้ดำไปเบิ่งรู้มันขึ้นยัง
อืม
ตั้งอยากลงคายลงได้มือสิลงคาย
ม่วนบ่ไปโรงเรียน หึ
ขายพวกเขามาหาซื้อไว้ใส่ผ้าขาวอยู่
ม่วนบ่ไปโรงเรียน จีน่ะ จะไปโรงเรียนน่ะม่วนบ่
ยังลายดอกพะโล งานขาย
ม่วน หมู่หลายบ่
ซื้อโม่นะยังนะก่อนนะยังก็ลืมเลยเพิ่นว่าแต่พัวเพิ่นว่า
ไผหมู่เจ้าจะได้จะได้หมู่จักคนนะจะไปโรงเรียนน่ะ
จื้อหลายคนอยู่เลย
บ่
ข้าวยังก็
แล้วคน
เท่าหยัง เท่าหยัง
แม่นอ้ายยังอ้ายคือ
โอเคนะ
นางมีนาบ่ยังก็นะยังก็จีนะ
บ่จ้ะ
แล้วเวลาแค่ที่กินหนัก
อืม
อืมอยู่มุ่งอ่ะ
แล้วก็ชื่อนางมวยชื่อโมน่ะชื่อนางมวยแน่
ขึ้นแล้ว
มามันขึ้นแล้ว
ชื่อนางมวยแล้วก็นางยังก็
โอ้ย เขาลาย
นาหน่อยนาใหญ่ได้ชื่อ
โอ้พี่น้อง เฮ็ดแล้วล่ะพี่น้องกระทงใส่ห่อข้าว อันนี้ของน้า วันนี้ได้กุ้งหลายกว่าปลาซิวพี่น้องปลาซิวบ่ถือ มีแต่กุ้งฝอย <laughs> ก้อยแซ่บเด้อนี่พี่น้อง แดดออกแต่ว่า ฝนปรอยๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าแดดจ้าอยู่นี่ ฝนจะมาอีกแล้วฝนจะมาอีกแล้วโอ้เพเวฮอดพี่กึกพี่น้อง
อันนี้คืออะไร
ห่านสาวแสงพี่น้องเลย มาซิมน้ำห่านสาวแสงอีกแล้วมื้อนี้หาเขาบอกสุเฮ็ดแซ่บหลายน้ำนั่น <laughs> บอกว่าสุเฮ็ดแซ่บหลาย เห็นบ่ติดใจแล้วนะ
อ๋อ
<laughs> สิไปหาเห็ดก่อนพี่น้อง
สิไปทางไหนไม่ใหญ่
กับแม่เสี่ยวมาลา
สุดนี้สุดสิไปนะ สุดหลอดหัว
ไสละกระต้งกระตานะ
มากอกนี่
เอา
หรือว่าที่ออกไปเตรียมถ่าถ่าฮันเละถ่าฮันเละ
อ๋อ
เออ
<laughs> โอ้โอ้โอ้ค่อยลืม
ไม่ใช่เอาไปทางไหน
ไปหน่อยเดียวเฮ้ย
เอออะไรได้ได้อยู่
<laughs> อืมได้อยู่บ่
โอ้ยได้พอแกงได้กุ้มปากตัวเองกุ้มพัวก็บริชิแตกน้ำดอก
นั่นคือสิว่าจังซั่น
ไปแล้วว่าสิบ่มีคนห้ามมันได้บ่าววุ่นวุ่นมาอีก
เนาะห่อข้าวเนาะ
แม่เสี่ยว
โอ้
แม่
ไปได้มาคนเต็มเฮ้ย
ไปทางไปทางไปทางที่ข่อยไปน่ะที่ไอ้บัวพาไปมื้อน่ะ
ไปหัวแดงมองนี่ดิมองตัวเขาเก็บเห็ดปวกหมูกับเขาเอื้อนี่แหละแค่นั้นแหละ
อ๋อ
แล้วเขาบอกนี้เขาไปก้นก้นน้องบัดนี่ น้องวัดนั่นดิ
อืมได้
เต็มกระตามาคนบ่ค่อยหลาย
มันออกแถวห้องคือห้องหานั่นนั่นไอ้
และ
เออ
นั้นแถวหินแห่นั่นนี่
เออ
และซุม
ตอนแรก
และเจ้านั้นได้บ่ล่ะได้พอแกงอยู่บ่
หาแถวไปโคกป้านั่นนึงว่าออกบ่มี
เออได้กุ้มปากตัวเอง
<laughs> ได้กุมปากแต่กุมผัวน่ะบ่กุม
โวคาโดเหมือนเดิมเด้อจ้า
<laughs> อีหยังมักมักแตงคือมาสี่กว่าโดหาหาเอ็นจักเอ็นนั่นแต่ซื้ออยู่ไส <laughs> ซื้ออยู่ไสมักแตงอะ
คือว่าในทีนี้
<laughs> แม่เสี่ยวแม่เสี่ยวก็แสดงดีดี
มีข้าวบ่ได้ทิมบ่
<laughs> เมื่อวานนี่ข้อยเข้า
แสดงพระเมื่อวานสมบทบาทแต่ว่าแต่เต็ม
ข้อยเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ข้อยโอ้ยจนเมื่อยเมื่อวานเนี่ย <laughs> จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่มักที่ชอบเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
อันนี้เธอ คนทำไมอันเนี้ย
ออกไปทางตะวัน
อ๋อ
เธอสิไปไสอาจ
ตะวัน
มหาสวรรค์เอ้า มหาสวรรค์สิไปหาเห็ดบ่หรือสิไปไส
มีขับของนิดหน่อย
อ๋อ
มาแวะซื้อน้ำกินก่อนนะคะ
มาเอาของ แล้วเธอสิไปไสซะมื้อนี้
แล้วก็สิลงไปพูนตะกี้ว่าสิลงพูนแล้วสิขึ้นมาแล้วอย่าคนก่อนแล้วก็ลงมาเอาอีกที่แล้วก็ลงไปพูนซะ
สิไปหาแม่นางหั้นบ่ สิไปหาแม่นางนะ
เบิ่ง เบิ่งไว้นี่อ๋อ
อืมจะแม่นเพิ่นลูกเจ้าจะแม่นเพิ่นลูกปู่เนาะ
ไปหาเธอแล้วก็ได้
เป็นตาหน้าตบอืม
อันเพิ่นน่ะไปหาแต่ในดอนหอจับปูนะ
ปู่ ปู่หั้นกาจะแม่นปิดหูปิดตา
เนาะมันออกดีนะได้เห็น
สองพ่อเมียน่ะบ่ได้เห็นเจ้าปู่เห็นแต่อีนางผีเห็นผี
<laughs>
ไปหาแต่กันยังบ่ได้เห็นนางว่าเห็นเธอลืออยู่บ่
เอออยู่หมู
มองนี่
โทรกับมาหามันแต่ตะกี้โอ้ยกูกินฮอดโชคอะไรเด้เฮ้ยเออมึงก็บ้าใช่ไหมมันว่า
อยากไปหา
มีดผัวกูมีดมานผัวกู มันว่าเออ
หรือมันจะไปตามหามีดบ่
เอาสสรุปแล้วสรุปเราไปตามมีดแล้วบ่เออเว้าแล้วก็เนาะจักจั่งใดไปถิ้มมีดไปถิ้มตอนใด
ลอดหัวนะกูว่าตอนลอดหัวเบิ่ง
ถือยังยามใดยามนั่นก็ถือมีดไปเลย
เบิ่งเบิ่ง กูสิรีเบิ่งตอนมึงลอดหัวนะกูบ่ทันได้
ถ้า
มันบอกเออแต่ว่าแม่เขาลอยออกคุย
มันหักไว้ไว้อันกูถ่ายนะแกมองตอนมึงลอดหัวนะยันมึงป่งมึงยางไว้เด้อ
บ่ข้อยว่าตอนเพิ่นเก็บเห็ดบ่จักเพิ่นบ่ได้ถือมีดตอนเพิ่นเก็บเห็ดน่ะเพิ่นวางไว้เก็บเห็ดแล้วแล้วก็ลุกไปเลย
เก็บกับคัน มื้อเช้านี่คือบ่ได้เหี้ยยามข่อยถ่ายคลิปแล้วข่อยสิปาดก้นแล้วข่อยก็วางมีดปัดบ่เหี้ยมื้อเช้านี่
อืม อืม
มื้อน่ะข่อยบ่ได้ถ่ายคลิปเด้
กูย่านว่ามึงถิ่มตอนมึงก้มลอดหัวนี่แหละ
เนาะชู
ย่านตอนนี้นะจะแบบจักยังชมบุกชมปูจักกุบจักอิหยังจักสิเอาอิหยัง
เป็น มีอีได้เห็ดอยู่นะกำลังออกเว้าก็ว่าอือ
แต่มาปีนี้
อื้อเห็ดหลังแหละแต่เสียดายมื้อวานนี้
มาไปเวียกยังได้หลายแล้วเดี๋ยวพ่อแก่
อือแต่อยากไปอีกแต่ว่าเราสิไปทาง
แล้วสิพาไปทางไหนอันนี้
ไปไป
สิไปก้นก้นน้องนั่นแหละ
คนน้องพันธพานะ
อืมก็บ่มีแต่ทั้งเฮ็ดโจโง่นั่งจุ่มๆเขาอีวันได้เต็มตา
เฮาก็ไปจอดรถอยู่วัด
อื
เฮาคันเฮาไปจอดรถอยู่วัดเฮาย่างลงมาทางนี้ก็สิบ่ไกลติบ่บ่ไกลอยู่บ่
ม
ไปจอดในวัดแล้วก็ลงไปล้างห้องน้ำนั่น อืม
สิบ่เอาหมดแล้วบ่
สิไปหากินในวัดพี่น้องจ๋าเออฟังดีๆนะคะ เจอเนี่ยครูก็ไม่แน่นะคะ
มีด
จั่วแหละจั่วแหละ
มีดอยู่ไส
<laughs>
บาปก็ว่า
บ่บาปดอกพี่น้องไปหากินในวัดบ่บาปดอกเพราะว่าเพราะว่าแม่เสี่ยวมาลาเพิ่นเคยไปจำศีลอยู่หั้นอยู่บ่บาปดอกอืม
เธอให้ขี่มันไม่
<laughs> บ่อันนั้นน่ะของน้าสาวเจ้าอย่า
โอ้ย
นั่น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 กูเห็นแล้วมองรอด
ก็บ่อยากเอา
<laughs>
หัวอลี
เด้อ มันบอก
มีดนั่น
อืม
กูเห็นแล้วมึง
เอาบอกแล้วโลดแชตบอกแล้วว่าอีเนาะแชตบอกแล้วว่าหม้องหม้องกูลอดหัวน่ะไปเอาโลดว่าจั่งซี้ <laughs>
หาเบิ่งไปซะก่อน
ยังบ่แล้วบ่น้ำนั่น คอแห้งเด้
ยังบ่เลย
<laughs>
มันมีแต่มัน
ถ้าได้กินข้าวกินน้ำส่ำใดนี่พี่น้องเอ้ยถ้าได้กินข้าวเช้าจักคำ
มันน้อยเดียว
ว่ามันหมองเก็บเห็ดบอก
เลย
บ่แนวหนองรอดหัวนั่นกูไปเป็นเงื้องอันน้ำมักจับให้มึงนั่นแหละพอไหมนี่ตอนนี้แหละ
เห็นบ่เห็นฮอดมีดนะ
เห็นมันอยู่ทางตีนมันนั่นนะ
นั่น บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเพิ่นเอ่อมือเพิ่นนั่นเพิ่น
สาวสาวสาวมี
คาดึงชุดเพิ่นพี่น้องชุดราตรีสีขาวเพิ่นมื้อวานนี้เพิ่นก็เลยถิ่มมีดอืมชุดมันของน้ำมักจับมื้อวานเพิ่นก็เลยถิ่มมีด
มีนั่นสาวเต็มนะ อุ้ย ถ้ากับมันขั้นไปก็เลาะหัวหัวขึ้นไปแล้วแค่หัวแล้วก็เห็นหมดแล้วนี่นายจะพาไปวัดนะจ๊ะ
จะไปกินของอยู่วัดอีกวันเนี่ย
วัดกึมพระดาวเนาะ
อยู่ใกล้บ้านเจ๊เจี๊ยบมาเขายังใส่บาตรอยู่พี่น้องยังใส่บาตร
สิบเอ็ดโมงเลยแหละเฮ้ย
เออยังถวะถวายเอ่อพระเขาพระคงพระเขาอยู่
โอ้ภาษาเขาแล้วได้เพนบ้านเองบ่ได้เคยว่าเพนจะเชื่อค่ะ
อ่า อาลีได้บ้านคึมน่ะเฮ็ดหยังก็เช้ามีแต่เช้า
ว่ามันเป็นไงไงหนังงัว ว่ามันเป็นไงหนังงัว
เฮ็ดก็กำลังออกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนั่น
แล้วกันไปอยากชุด
อืมสรุปสองเฒ่าน่ะมาแล้วแต่หาเห็ด
ว่าถ้ารุด
อืมตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงพี่น้อง
ได้ได้เพิ่นเพิ่นไปขอให้เรารุดอืม
รับบัตรเครดิตไหม
รับค่ะรูดตรงนี้นะคะ
มาก่อนอีกหน่อย
<laughs> ออบแก็บกะหลายห่านเพิ่นซอแสงพี่น้อง
ค้าจะเป็นลม
มีเบิดทุกอย่างพู้น
คือเอาหน่อยแค่ยังบ่หอดเด้อ
อืม นั่น
เอาอีกบ่
อุ้ย
เอาอร่อยเช้านะหันน้ำมันเกิด
นี่พี่น้องอาหารเช้าอาหารเช้าขึ้น
เจ้าคือบ่บอกว่าร้อยละร้อยซอแสง
ขนม
ร้อยละร้อย
อืมร้อยละร้อยแม่เสี่ยวมาลาน่ะสวยและรวยมากอืม
เตรียมราชภาพไปหา วัด
อยู่วัด
<laughs> จะไปจะไปถวายของ
บ่คันในลายก็สิแบ่งวัดอยู่
<laughs> จะว่านั่นนะ
หนึ่งครึ่งหนึ่ง
<laughs> กำนันครึ่งเอ้ยกรรมการครึ่งหนึ่ง
เอาเอาเฮ็ดบุญน้ำกัน
ถวายวัดครึ่งหนึ่ง
ภาคมึงออกแห้งกูออกเงิน
<laughs>
เออเขาก็ขึ้นสวรรค์พร้อมกัน
ขึ้นก่อน
บ่แซ่บไปกับเจ้าแล้วบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันบ่ขึ้นน้ำจ้ามันได้ขึ้นก้อน
บ่แม่นเราให้เจ้าไปสำรวจเส้นทางก่อนนอนไปยากหรือไปจั่งใดเออ
เจ้าไปก่อนจ้า
เออ
เจ้า
คันว่าไปเบื้องลุ่มก็ไปติดแอร์ท่า
ไปพี่น้องเอาไว้ตามคลิปหน้าแล้วกัน
ไปพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันนะพี่น้องเนาะ
มานบ่ ไปจน
อืม
หมู่แก่งกันหมดแหละ
เฮาสิไปจนขาลากอีกมื้อนี้พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่ดอกที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะและพี่น้องสองใหม่สองเก่าเนาะฝากดูโฆษณาให้ในเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอาจีเพิ่นไปหาตะวัน
แล้วก็ฝากส่องซองพอมีหาอยู่หากินอีกแล้วเด้อพี่น้อง
มันยาวมันโดนข้านเบิ้งจะกดเลื่อน
ไม่ครับ ดูโฆษณาเยอะๆเลยครับ
ยากยาวมาก
อืม เห็นแม่เสี่ยวใส่ชุดสวยๆวิ่งตากฝนก็ดูเยอะๆนะครับ พี่น้องไปเลยพี่น้องสวัสดีครับผมคอยหัวคอมเมนต์จนเมื่อย
ไปพระ
<laughs>